คุณภาพต้องนำ คุณธรรมต้องเยี่ยม เปี่ยมด้วยความสุข
Are you ready?
วันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 โดยการนำของท่านเผด็จศึกโชติกลาง ผู้อำนวยการสำนักงานเขต จัดประชุมประจำเดือนผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 1/2564 ที่ห้องประชุมอาคารไตรพัฒน์โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี โรงเรียนดีแห่งปักธงชัย ในการประชุมครั้งนี้ได้จัดให้มีพิธีลงนาม ข้อตกลงในการพัฒนางานของผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอปักธงชัย หรือที่เราเรียกกันโดยทั่วไปว่า PA Performance Agreement และในการประชุมครั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ได้มอบนโยบายภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างคุณภาพมนุษย์ สู่ความเป็นสากลบนวิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน โดยมีค่านิยมขององค์กรคือ คุณภาพต้องนำ คุณธรรมต้องเยี่ยม เปี่ยมด้วยความสุข ซึ่งพวกเราทุกคนพร้อมจะน้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุผลตามวิสัยทัศน์ที่วางไว้ ในการประชุมครั้งนี้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการต้านไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ปิดประชุมเวลา 12:30 น.สวัสดีครับ
Okay. Yeah.